พลกฤตชกดีดีมาก ได้คนนี้ครับ นี่คือหัวหน้าค่ายลูกสวน
สวัสดีครับ
ใช้ลูกสวนเลยฮะ
ลูกสวนออโต้อาวันครับ
ออโต้อาวัน
ใช่ครับ
วันนี้เห็นพลกฤตชกเป็นไงบ้าง
ก็โอเคครับ เพราะว่าเราก็เหมือนผ่อนพี่ขาวเขาด้วยผ่อนพี่พลกิจด้วยว่า
เออ
ถ้าต่อย5 ยกเนี่ยคือชั่งเช้าต่อยบ่ายก็จะมีแผ่วๆบ้างแต่เมื่อวานเราพอมาเป็น3
ครับ อ่า
ยกเนี่ยคือชั่งข้ามวันครับ เมื่อวานถึงจะเป็นเวท122จะตึงหน่อยเหนื่อยหน่อย
ครับ เออ
แต่ข้ามวันก็ฟื้นเต็มที่ แต่วันนี้ก็ยังมีแผ่วอยู่แต่ต้องคุยกันใหม่เรื่องน้ำหนักว่าจะ
อ๋อ ครับผม
ขยับขึ้น
น้ำหนักนี้เป็นไงบ้าง122
เหนื่อยเหนื่อยครับ
เหนื่อยใช่ไหม
เหนื่อยเหนื่อยสุดแล้ว
คือน้ำหนักที่น่าจะทำได้ดี
ถ้าคิดว่าผมคิดว่าน่าจะ24ขึ้นไป 24 25ครับ
อ๋อ 24 25
เห็นทางRWS
อืม ครับ
ทาง คนจัดเขาบอกว่าแว่วๆมาว่าอาจจะไฟต์ต่อไป125กับสถานฟ้าครับ
สถานฟ้าไหน
สถานฟ้าซากามิครับ
สถานฟ้าซากามิ
ครับสถานฟ้าเสริมมรวิวัฒน์ครับว่าจะกลับมาแล้วใช่ครับ
โอ้ โอ้โหเก๋าเจอเก๋าเลยนะ
ได้ครับ125 24 ได้แล้วแล้วแต่โปรโมเตอร์เลยครับ
ได้ไหม โอ้งานนี้ ไฟนี้ไม่ธรรมดาแล้วไฟที่สองอะนะ
ครับผมเดี๋ยวก็พักสัก4-5
ครับ
วันก็ซ้อมแล้วเพราะว่าปกติพี่ขาวแกก็ล่อเป้าช่วยน้องๆอะไรอยู่ในค่ายอยู่แล้ว
ครับอาถามตรงนะ36เนี่ย มีปัญหาไหม
ก็มีบ้างนิดหน่อยครับ
อ่า
แต่ก็เราซ้อมดี
ครับ
ก็ถึงจะแผ่วก็เรายังมีความเก๋าพี่ขาวก็มีกระดูกมี
ใจ อ่ามีเก๋ามีแล้วได้ซ้อมต่อเนื่องใช่ไหม
ซ้อมต่อเนื่องครับซ้อมต่อเนื่องเลยคือช่วงเวลาที่หยุดไปเนี่ยจับเป้าวิ่งอะไรก็คือช่วยปั้มน้องๆหมด
ครับผม อ๋อ อืมอืมเอาล่ะครับผมอ้าวติดฝากแฟนมวยติดตามหน่อยอ่ะบอกได้เลยติดตามค่ายมวยติดตาม
ใช่ครับ ครับ สวัสดีครับผมฟาอีทลูกสวนนะครับก็ฝากติดตามค่ายมวยลูกสวนด้วยนะครับวันนี้ชกทั้งหมด3คนครับ
พลกิจบอกได้เลยอืม ครับ ครับผม
ที่จิตรเมืองนนท์2คนชนะน็อก 2แล้วก็มาชนะคะแนน1วันนี้แฮตทริก3
ฮะ โอ้โห
win เลยครับ
ดวงค่ายมาแรงเอาละครับผมเอาละครับยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับผม